ขยับมาดูเรื่องของอากาศในบ้านเรากันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าหนักจริงๆแล้วก็มาช่วงเวลา 4-5 โมงเย็นประมาณนี้ครับช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆเป็นช่วงเวลาเลิกงานก็ทำเอาหนักแล้วก็เรียกว่าเต็มเหนียวกันทุกพื้นที่นะครับขณะที่วันนี้เองกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงเตือนครับว่าวันนี้ก็ยังคงมีฝนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครก็ต้องวางแผนเรื่องของการเดินทางกันหน่อยนะครับอย่างเมื่อวานนี้เองหลายจุดโดยเฉพาะที่ถนนแจ้งวัฒนะน้ำท่วมสูงพื้นผิวการจราจรทุกช่องทางครับ นี่คือสภาพการจราจรบนถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้านะครับช่วงบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะโดยเมื่อวานนี้หลังจากที่ฝนตกเนี่ยก็เกิดน้ำท่วมขังลึกประมาณครึ่งล้อรถยนต์ครับส่งผลทำให้รถยนต์หลายคันเนี่ยเคลื่อนตัวได้ลำบากแล้วก็ต้องขับกันไปอย่างช้าๆโดยจะเห็นว่าบางคันน้ำท่วมเนี่ยจนถึงครึ่งล้อเลยนะครับ ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยถึงปานกลางครับแต่ก็กินพื้นที่ในหลายจุดไม่ว่าจะเป็นเขตหลักสี่ดอนเมืองจตุจักรบางซื่อบางพลัดดุสิตพญาไทห้วยขวางดินแดงบึงกุ่มและคันนายาว